ครับสวัสดีครับผมจะมาประกาศโฮมบีดนะครับหนึ่งในทีมงานปลากัดอัศวินนะครับนายเป็นทีมลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พองด้วยสวยนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตลูกปลา คอก มัลติหูช้างนะครับก็ที่เห็นดำๆนั่นนะครับก็คือ เป็นเป็นตัวลูกปลานะครับก็ตอนนี้ก็ ยังเกาะ วอร์ดอยู่นะครับก็ยังเทไม่ได้นะครับก็ต้องรอเช็คอยู่ประมาณวันสองวันรอให้ลูกปลาว่ายเสมอ ขอบน้ำนะครับ ก็ดูจำนวนแล้วนะครับ ก็วันนี้พามาอัปเดตกันนะครับผม ก็ผมก็จะไม่ถ่ายนานนะเพราะว่ารบกวนพ่อปลาเพราะว่าเดี๋ยวผมถ่ายไปเงี้ยทีลูก ลูกปลาเขาตื่นหรืออะไรเงี้ยพ่อปลาทำงานหนัก พ่อปลานี้พ่อปลาคงด่าผมเลยเนี่ยมึงมาถ่ายอะไรของมึงวะ ลูกๆกูจะนอนมาถ่ายหาอะไรของมึง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะเพื่ออัปเดตครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายนะครับ ที่มา เข้ามาในโฮมบีของผมนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาย ชุดใหม่นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาประกาศโฮมบีดนะครับ หนึ่งในทีมงาน ปลากัดอัศวินนะครับ ในเบต้าทีมนะครับลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยต้องกราบลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม เรื่องนี้ เตรียมหาที่ฟอร์มไว้เลยนะครับเนี่ย